ชา 50102 กันนะคะ ก็คือจะประกอบไปด้วยพื้นฐานทางโครงสร้างของร่างกายที่ประกอบด้วยกายวิภาค ระดับมหภาคและจุลภาคนะคะ สรีระของระบบต่างๆในร่างกาย การประสานงานและการตอบสนองของระบบต่างๆ ทั้งในภาวะปกติและภาวะที่เกิดพยาธิสภาพ รวมถึงคุณสมบัติและความสำคัญของจุลินทรีย์ปรสิตที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ นักศึกษาเมื่อศึกษาชุดวิชานี้แล้วนักศึกษาจะต้องสามารถ 1 ก็คือจะต้องอธิบายความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับส่วนประกอบ และการทำงานของระบบต่างๆของร่างกาย จุลินทรีย์และปรสิตที่มีผลต่อสุขภาพของมนุษย์ได้นะคะ 2 ก็คือจะต้องวิเคราะห์การทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย ในภาวะปกติและภาวะที่มีการเกิดพยาธิสภาพได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ นักศึกษาจะต้องประยุกต์ความรู้นะคะ ที่ได้ทั้งหมดเนี่ยนำไปใช้ในการปฏิบัติงานทางวิชาชีพตามหน้าที่ความรับผิดชอบได้อย่างเหมาะสมค่ะ เนื้อหาของชุดวิชานี้นะคะ เราจะประกอบไปด้วย 15 หน่วยนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 เล่มนะคะ เล่มละ 5 หน่วยค่ะ เล่มแรกนะคะ จะประกอบไปด้วยหน่วยที่ 1 ถึงหน่วยที่ 5 นะคะ ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับองค์ประกอบของร่างกายมนุษย์ เป็นเนื้อหาที่อธิบายเนื้อหาทั่วไปของชุดวิชานี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวกับศัพท์เทคนิคของทางด้านกายวิภาคนะคะ รวมต่อมานะคะ คือจะเป็นระบบโครงสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อทั้งหมดของร่างกายนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาไปที่ระบบประสาท ระบบไหลเวียนโลหิต และระบบหายใจค่ะ ถัดมาในเล่มที่2นะคะ เราก็จะไปสู่ระบบต่างๆ ในแต่ละเฉพาะส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์ ระบบต่อมไร้ท่อ แล้วก็ระบบน้ำเหลืองค่ะ รวมถึงระบบอิมมูนในเล่มที่3นะคะ ที่เหลือก็จะเป็นพวกจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็เชื้อที่สามารถ ปรสิตที่สามารถนำโรคได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัส แบคทีเรียรา และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ โปรโตซัว หนอนพยาธิ และแมลงและสัตว์ขาข้อนะคะ ซึ่งเป็นหน่วยใหม่ที่เราได้มีการปรับปรุงและเขียนเพิ่มขึ้นมาในชุดวิชานี้ค่ะ ชุดวิชานี้นะคะ เป็นชุดวิชาที่ติด1ใน3ของชุดวิชาที่ยากที่สุดของหลักสูตรนะคะ ถ้ายังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษานะคะ เนื่องจากชุดวิชานี้มีเนื้อหาค่อนข้างซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีดีเทลค่อนข้างเยอะนะคะอาจารย์แนะนำว่านักศึกษาเนี่ยอาจจะต้องพยายามใช้เวลาในการอ่านทำแบบฝึกหัดก่อนเรียน แล้วก็อ่านหนังสือแล้วก็ทำแบบฝึกหัดหลังเรียนนะคะ แล้วก็เวลาอ่านนะคะอาจจะต้องจำศัพท์เทคนิคภาษาอังกฤษเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักศึกษานะคะ สามารถสอบผ่านวิชานี้ได้ honor กันทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ